เกม Exclusive มันหมดไปได้จริงเหรอ ถึงแม้พวกเราจะเริ่มเห็นทิศทางที่ดีมากขึ้นนะครับ อย่างเช่นตัวเกม Spider-Man ของ PlayStation ก็ได้ลงให้เล่นกับเหล่าเกมเมอร์ฝั่ง พี ซี ได้เล่นกันแล้ว จนอาจจะหมดมนต์ขลังของคำว่าเกม Exclusive ไปบ้างกับทางฝั่ง PlayStation และก็อาจจะกลายเป็นคำว่า Time Exclusive เข้ามาทดแทน แต่จะบอกว่ามันจะเป็นแบบนั้นทุกเกมเลยเหรอ ที่จะต้องโยกลงมาให้เหล่าเกมเมอร์ได้สัมผัส และได้เล่นกันทุกแพลตฟอร์ม กับในวันนี้ มันก็คงตอบไม่ได้เต็มปากมากนักนะครับ แม้กระทั่งเกมจากค่าย Third Party ล่าสุดอย่างตัวเกม Final Fantasy ภาคที่ สิบหก ว่ามันจะมีให้เล่นบนเครื่องเล่นเกมคอนโซล Xbox Series หรือฝั่ง พี ซี ไหม ก็ยังตอบได้ไม่เต็มปากนัก แต่ดูท่าทางแล้วก็คงจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ไม่เร็ววันอย่างแน่นอน เพราะหากบริษัทอย่าง Sony และ Nintendo ต่างก็ยังกอบโกยจากการจำหน่ายตัวเกม ที่มีเนื้อหาสุดพิเศษกับเครื่องเล่นเกมคอนโซลของพวกเขา ได้อย่างเป็นกอบเป็นกำทุกๆปี Nintendo ก็เตรียมโกยเงินจากเกม Zelda Tears of the Kingdom กับตัวลิขสิทธิ์ของแพลตฟอร์มหนึ่งเดียว ของตัวเองอย่างถล่มทลาย PlayStation ของ Sony ก็สร้างฐานกลุ่มผู้เล่นหน้าใหม่ และยอดจำหน่ายเครื่องเล่นเกม PlayStation ห้า จากตัวเกม Final ภาคที่ สิบหก ได้อีกเยอะโข หรือจะอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า กับเกม Spider-Man ภาคที่ สอง มันก็เตรียมจะกระชากเงินจากในกระเป๋าเพื่อนๆ ที่เป็นเจ้าของเครื่องเกม PlayStation ห้า ที่จะได้สัมผัสและเล่นเกมตัวนี้ได้ก่อนใคร ใช่ไหมล่ะครับ แต่แล้วในช่วง สองสาม ปีหลังมานี้จนถึงปัจจุบันนะครับ เจ้าของแพลตฟอร์มที่มีระบบการเล่นเกมที่หลากหลายที่สุดในเวลานี้ กับทาง Microsoft ที่เขาเองก็มีความได้เปรียบในแง่ของความหลากหลายการเล่นเกมมากที่สุดไปแล้ว ทั้งในตัวระบบของเกมคอนโซล ที่นำทัพโดย Xbox Series ส่วนฝั่ง พี ซี และ Mobile ก็ได้ใช้ตัวระบบการสมัครสมาชิก แบบรายเดือน ที่ชื่อว่า Game Pass ที่จะช่วยเชื่อมระบบการทำงานทั้ง สาม ระบบ Device ดังที่กล่าวไปข้างต้น เกมคอนโซล คอมพิวเตอร์ส่วนบุคคล และสมาร์ทโฟน รวมถึงสมาร์ททีวี ในการเข้าถึงตัวคอนเทนต์ตัวเกมที่มีให้เล่นอย่างมากมาย แบบคุ้มค่า แถมหากเลือกใช้ตัวแพ็กเกจสูงสุด อย่างตัว Xbox Game Pass Ultimate ที่มันมีดีคือการเล่นเกมผ่านทางระบบคลาวด์กับหลายประเทศที่มีการเปิดให้ทดลองใช้บริการไปแล้วนะครับ ถ้าในฝั่งเอเชียบ้านเราก็อย่างประเทศเกาหลีใต้ และประเทศญี่ปุ่น ก็ถือว่า Microsoft ค่อนข้างแข็งแกร่งในด้านความหลากหลาย โดยรูปแบบวิธีของการเล่นเกม แต่ความใหญ่โตทางด้านธุรกิจวิดีโอเกมของทางฝั่ง Microsoft หากจะเทียบชื่อชั้นกับผู้สร้างฮาร์ดแวร์ และเป็นทั้งผู้สร้างตัวคอนเทนต์ตัวเกมคุณภาพต่างๆ เช่น Nintendo และ PlayStation Microsoft ก็ยังคงไม่ใกล้เคียง ที่จะยืนอยู่ในตำแหน่งที่เทียบเท่ากับสองรายนี้ ทั้งๆที่สิ่งต่างๆที่ Microsoft กำลังสร้างตัวระบบ Ecosystem ทางด้านวิดีโอเกมของพวกเขา มันก็มีความเหนือชั้นมากกว่า สอง บริษัทนี้อย่างเห็นชัดเจน แถมในฝั่งด้านเกมเมอร์เองก็ค่อนข้างมีคะแนนเสียงเอกฉันท์นะครับ ว่าตัวระบบต่างๆมันค่อนข้างดีเยี่ยมเลยทีเดียว โดยเฉพาะระบบสมัครสมาชิก gamepass ที่มันได้ส่งสัญญาณมาให้เห็นแล้วนะครับ ว่าตัวเกมที่จะมีให้เล่นแบบฟรีๆ กับเหล่าสมาชิกเกมเมอร์ที่ยอมจะซื้อเครื่องเล่นเกมคอนโซล Xbox Series หรือจะเล่นบน พี ซี เพราะในตัวงาน Xbox Showcase ที่ผ่านมา มันก็ได้มีการเปิดตัวเกมดีๆ ที่จะมีออกมาให้เล่นอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ช่วงปลายปีนี้กันเลยนะครับ จนได้ส่งผลให้ตลาดเกมฝั่งคอนโซล ที่ Xbox แทบจะเงียบเหงามาอย่างยาวนาน อย่างในประเทศญี่ปุ่น มันกลับมีตัวยอดขายที่พุ่งทะยานสูงขึ้นอย่างผิดหูผิดตานะครับ เมื่อเหล่าเกมเมอร์เริ่มรับรู้ว่าเครื่องเล่นเกมตัวนี้จะมีตัวเกมคุณภาพให้เล่นเช่นกัน เพราะเพื่อนๆก็อย่าลืมว่าตัวสถานการณ์ของ Xbox กับตลาดฝั่งเกมคอนโซลในประเทศญี่ปุ่น ตั้งแต่ได้รับรู้สภาพตลาดที่เป็นจริง จากตัวระบบห่วงโซ่อุปทานที่เกิดขึ้นในภาคของส่วนการผลิตที่ต้องชะลอตัว จากการเกิดโรคระบาดโควิด สิบเก้า มันได้จบลง ตั้งแต่เมื่อช่วงปลายปีที่แล้ว ตัวเลขยอดขายเครื่องเล่นเกมคอนโซล Xbox Series ในประเทศญี่ปุ่น เรียกว่าแทบจะมีการจำหน่ายได้น้อยมาก และมันก็เป็นตัวสะท้อนภาพรวมตลาดในฝั่งเอเชีย ได้เป็นอย่างดี ว่าเครื่องเล่นเกม Xbox Series มันมีความต้องการขนาดไหนกับตลาดในภูมิภาคนี้ แต่มาในวันนี้ Microsoft เองก็เหมือนรู้และเห็นแสงปลายอุโมงค์เหมือนอย่างที่ Sony และ Nintendo พยายามที่จะทำทุกวิถีทางที่ต้องมีตัวคอนเทนต์ตัวเกมคุณภาพให้กับแพลตฟอร์มของพวกเขา เพื่อให้เหล่าสาวกได้สัมผัสและได้เล่น ในแบบฉบับที่ไม่เหมือนกับระบบการเล่นเกมแพลตฟอร์มอื่นๆ แต่เหมือนทาง Microsoft เองก็เหมือนจะไม่ต้องการหยุดแค่ตัวระบบการเล่นเกมที่หลากหลายเท่านั้น ก็น่าจะมีความตั้งใจที่จะทลายจุดแข็งของตัวเกมที่มันใช้คำว่า Exclusive นี้ออกไป โดยเฉพาะจากเกมค่าย Third Party หรือค่ายเกมบุคคลที่สาม ที่มักจะเลือกลงให้เล่นก่อนใคร บนเครื่องเล่นเกม Nintendo หรือ PlayStation และทางฝั่ง Xbox นั้น มักจะได้สิทธิ์เป็นช่วงสุดท้าย หรือถึงขั้นไม่มีข่าวคราวของการวางจำหน่ายตัวเกมนั้นๆ บนแพลตฟอร์มของ Xbox เลยก็ได้ มันก็เหมือนทำให้ Microsoft เองก็ไม่ได้มีทางเลือกที่มากนักนะครับ จึงต้องเกิดดีลในการเข้าซื้อกิจการค่ายเกมอย่างกระหน่ำ จนมาหยุดกันอยู่ตรงที่ค่ายเกม Activision Blizzard ที่มันได้ลากยาวนานมาแบบได้ใจ จนมาถึงวันนี้นะครับ และหัวหอกคนที่คัดค้านอย่างสุด ลิ่มทิ่มประตู
When we set out to launch PlayStation five, our vision was to transform entertainment
นั่นก็คง หนีไม่พ้นกับ PlayStation ที่ก็ยังคงคัดค้านไม่เห็นด้วยตลอดเวลา
through deeper, immersive experiences
แถมมันก็มีตัวข้อมูลต่างๆ
with new technology
ที่ออกมาตีแผ่ให้เห็นอยู่ว่าทาง
solutions for players.
PlayStation เหมือนจะทำให้ค่ายเกม
We drew on twenty-five years of experience in R and D
Third Party ต่างๆ เลือกที่จะป้อนตัวเกมให้เล่นบนแพลตฟอร์ม PlayStation
to develop a true next-generation console,
ก่อนเสมอ แต่ตรงนี้ขอหยุดกันไว้นิดหนึ่งนะครับ
PlayStation.
กับความคิดเห็นเพิ่มเติมของตัวผมนะครับ
Community is network like never before and is more diverse than it's ever been.
อย่างที่เคย บอกไว้นะครับ ว่าการตบมือข้าง เดียว มันไม่ดัง เพราะหากผู้สร้างเกมเหล่านั้นเลือกที่จะไม่เอาด้วยมันก็จะไม่มีทางเกิดขึ้นได้
Diversity across backgrounds, ages, genders, occasions contributes to the magic that is the PlayStation community.
ดังนั้น ทางผมก็มองว่าผู้สร้างเกมน่าจะ เป็นคนเลือกมากกว่า
And we celebrate and embrace the differing viewpoints and tastes that make up our community.
ว่าอยากจะสร้างเกมให้กับ แพลตฟอร์ม ใด หากแพลตฟอร์มไหนมีตัว ข้อเสนอที่ดีกับพวกเขา
We believe in storytelling at PlayStation,
ดังนั้นมันก็คงเป็นกลยุทธ์ของแต่ละบริษัทที่จะโน้มน้าวค่ายเกมต่างๆ ให้เลือกที่จะป้อนตัวเกมให้กับแพลตฟอร์มใดก่อนแพลตฟอร์มหนึ่ง ให้ได้ ใช่ไหมล่ะครับ ซึ่งในเวลานี้อาจจะยังไม่ได้ข้อสรุปที่ชัดเจนมากนัก กับคำว่าเกม Exclusive จะหมดไปได้จริงไหม ก็อาจจะต้องรอทาง Microsoft ที่มีตัวสตูดิโอค่ายเกมของตัวเอง อยู่ในมือมากพอ และสร้างตัวคอนเทนต์เกมคุณภาพออกมาให้ได้เยอะๆ เพื่อป้อนเข้าสู่ตลาด และจะไม่เลือกใช้วิธีการทำการตลาดแบบเก็บตัวเกมเหล่านั้น ให้กับตัวระบบการเล่นเกมของตัวเอง ได้เล่นเพียงแพลตฟอร์มเดียว แต่ Microsoft ก็เริ่มส่งสัญญาณมาบ้างแล้วนะครับ ที่อยู่ในตัวระบบสมาชิก Game Pass ที่จะใส่เข้าไปให้เล่นกันทาง GeForce Now ของทาง NVIDIA ในเร็ววันนี้ และ Microsoft เองหากทำสำเร็จกับการสร้างคลังตัวเกมคุณภาพที่สู้กับ Sony และ Nintendo ได้ ก็อย่าติดกับดักกับคำว่าเกม Exclusive เข้าซะละ และเพื่อนๆมองว่าเกม Exclusive มันจะหายไปได้เลยไหม กับวงการวิดีโอเกม ก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมกันได้นะครับ ท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆ ที่เข้ามารับชมในตัวคลิปนี้กันไว้ด้วย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ